เมื่อเกิดอาการกรดไหลย้อน คิดถึงเบลซิดเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหาร ชนิดน้ำนะครับ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาจาก
ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเกียวเล้งและคาตัง
หวานหอม
เพิ่มหมู2เท่า และขนาดใหม่2ก้อน6 บาท
ปัญหาผิวฟาดมา ฟาดกลับด้วย Pure Active Skin Brightening Serum ที่มีไนอาซินาไมด์ 21% ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ พิสูจน์ผิวดูใสใน 7 วัน ใหม่ Pure Active Series จาก Oriental Princess
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด